เอาละครับทุกคน Disney ส่งตัวอย่างหนังแอนิเมชันเรื่องใหม่ที่น่าสนใจมานะครับ ชื่อว่าเมืองเวทมนตร์คนมหัศจรรย์เป็นยังไงไปดูกันเลย Encanto นะครับ นี่คือชื่อหนังนะฮะ อู้ สวยจังเลยอ่ะ บ้านอารมณ์แบบอิตาลีหรือเปล่าจ๊ะ โอ้ยคาซ่าแมนเดลอะไรสักอย่างเนี่ย ที่ที่ทุกคนล้วนพิเศษ เหมือนมีพลังพิเศษเนาะมหัศจรรย์ด้วยอ่ะ อันนี้นึกถึงซูโทเปียเลย มีเวทมนต์นะฮะ อู้ มีความเป็นเม็กซิกันมั้ยเนี่ย ยกเว้นมิราเบล
Mirabel, delivery! I gave you the special since you're the only Madrigal kid with no gift. I call it the not special special since you have no gift.
<laughs>
Thanks?
แสดงว่าคนนี้ไม่มีพรสวรรค์นะฮะ ว้าว น่าจะเป็น musical ด้วยนะแบบเป็นเพลงด้วยนะฮะ Encanto
Gift or no gift, I am just as special as the rest of my family.
แต่ดู มีความเป็นเม็กซิกันมากดูหมวกเขา เด็ก
Who wants more pink?
All right, guys, where do I drop the wagon?
Maybe your gift is being in denial.
บางทีพรสวรรค์ของพี่ก็คือการหลอกตัวเองโอ้ น่าดูมากเลยนะครับ ฉายปีนี้ด้วยนะครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็นช่วงแบบปลายปีสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็รอติดตามเลยนะครับ แบบน่าสนใจมาก ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาเข้าโรงไหม หรือว่าจะเอาเข้า Disney Plus เลยนะฮะ ถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้เนาะ ก็หวังว่าจะได้ดูในโรงนะครับ เพราะว่าอย่างลูก้าเนี่ยที่เพิ่งได้ดูมาก็ถือว่าดีมากนะครับ อยากดูมากเลยในโรง แต่ก็ไม่มีโอกาสเนาะ ก็ขอเรื่องนี้ละกันนะ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะดูในโรงมากเลยนะจ๊ะ นะฮะ ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องใหม่ของ Disney ถ้าเทียบกับไอฉากหลังที่เป็นแบบ background เม็กซิกันอย่างเงี้ยก็นึกถึงแบบมาม่าโคโค่ในโคโค่ใช่ไหมที่แบบว่าเรื่องนั้นก็ดีงามซึ้งมากเลยนะครับ ประทับใจมากๆ อยากจะดูว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ไม่ว่า background จะเป็นเม็กซิกันหรือประเทศไหนเนี่ยก็ดูแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจนะครับ จากตัวหนังเองที่มี mood tone ที่สวยงามนะครับ มีความเป็น magical มีเวทมนต์มีจินตนาการเหมือน Disney ที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกเหมือนได้ท่องไปในโลกจินตนาการ และยังน่าจะมีเพลงเพราะๆมาด้วยนะครับ เขาบอกว่าเป็นตัวเต็งออสการ์ปีหน้าเลยเช่นกันนะฮะรอไปดูว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ โอเค ใครที่ชอบ reaction อย่างนี้หรือว่าชอบติดตามชมอย่างนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดติดตาม Big NapAt Viral Story หรือช่อง NapatSL หรือ Big TikTok ใน TikTok ก็ได้นะครับ ก็จะมาพูดคุยรีวิวหนังที่น่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างหรือ reaction นะฮะ ก็จะมาพูดคุยกันนะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ